ตอดครับตอดเบาครับกินเบาครับผม ฮึบปลาครับปลานิลครับผม ปลา มาแล้วครับผมกินเบามากครับปลานิลครับ ไม่ใช่อีกหรือเปล่าโอ้โหไม่ใช่ครับนี่ตะเพียนครับผม นี่ตะเพียนใหญ่ครับตะเพียนใหญ่ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนานาที่รักและชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านนะครับก็วันนี้ก็ ออกหมายครับผมมา มีเวลาเหมือนเดิม มีเวลาไม่มาก ก็ต้องทำภารกิจครับก็ วันนี้ขอตกเป็นสปิวนะครับสปิวตกเป็นไม้ตายหนึ่งตะขอนะครับ ก็มาลุ้นกันดู หมายนี้ก็หมายเดิมที่เคยมาครับที่ได้ปลาสวายกับปลา ให้นี่ไปปลายี่สกไปก็มาลุ้นกันดู ว่าเราจะมีตัวไหม วันนี้ก็น้ำไหลนะครับผมมาวันนี้น้ำไหล เพราะหน้าคิดว่าหน้าเข้าหน้าฝนก็เลยน้ำก็เลยไหล โอเคครับก็ไปลุ้นกันดู ก็เดี๋ยวขอ ตกสปิวด้วยนะครับถ้าเผื่อมีปลาหรือไม่มีค่อยว่ากันอีกทีนึง ก็ลุ้นกันดูกันครับ ตกสปิว ว่าจะมีปลาเข้าหรือเปล่า ก็ฝากเพื่อนๆครับกด subscribe กดติดตามด้วยนะครับคนบ้าเย่อฟิชชิ่งครับผมก็ บอกครับหากินตามคลอง <laughs> หากินตามคลองครับผม ก็ เป็นหมายธรรมชาติ ฮึบเอ้าโดนครับผม เดี๋ยว ปลาอะไรครับ ตัวแรกก็มาละ ตัวแรกก็ตะเพียนครับไซส์สวยอยู่ครับ ไซส์สวยอยู่ ก็อย่างว่าครับเก็บครับผม ตามระเบียบ โอเค มาแล้วครับตัวแรกมาแล้ว สำหรับสปริว ก็ลุ้นกันนี้ครับตกปลาคลองธรรมชาติครับผม ก็แดดมาแล้วแดดมาต้องใช้จะได้กลางร่มนะครับ โอเคครับไปครับไปลุ้นกันต่อเลยครับ ก็น้ำมันไหลนะครับก็ปั้นเหนียวนิดนึง นี่ ไล่สายให้จมนะครับเวลา ตกสปิวครับก็ โยนลงไปก็ต้องไล่สายให้จม ฮึบเอ้ามาแล้วครับปลาอะไรครับปลาอะไรครับ หูยมาครับตะเพียนครับ ตะเพียนใหญ่ครับผม ตะเพียนใหญ่โหย อุ้ยไซส์นี่ไซส์ F ครับ ไซส์หูยไซส์ใหญ่เลยครับ กำแทบไม่มิด โอเคครับเก็บครับตัวที่สองครับผม ฮึบฮึบฮึบชึบมา ถ้าใครคล่องๆก็จะ control ง่ายหน่อยแต่ถ้า มือใหม่ก็จะ control ยากหน่อยครับสำหรับสปิว ฮึบเอ้าโดนครับผม โดนแต่ปลาเอ้าปลาตะเพียนเหมือนกัน ฮึบมาครับ ไซส์สวยนะครับ นะครับไซส์สวยอยู่ เห็นครับคลองน้ำไหลครับผมมันก็เลยต้อง ปั้นเหนียวๆนิดนึงครับผม โยนไม่ไป รอบนี้โยนไม่ไป ฮึบอ้าวโดนครับผม ฮึบปลาตะเพียนครับผม เหมือนเดิมครับตะเพียน ฮึบ มาครับไซส์สวยอยู่ครับ ตอดเบาครับกินเบาครับผม ฮึบปลาครับปลานิลครับผม ปลา มาแล้วครับผมกินเบามากครับปลานิลครับ สวยอยู่นะครับ ใส่ปลาเค็ม ปลานิลกินแบบเหมือนกับ ปลาเล็กตอดครับค่อยๆนุดลงไปนิดๆฮึบ โอเคครับผมเราลุ้นกันต่อ มาแล้วหนึ่งตัวครับผมปลาที่ตามหา ปลาที่ตามหา ไม่ใช่อีกหรือเปล่าโอ้โหไม่ใช่ครับนี่ตะเพียนครับผม นี่ตะเพียนใหญ่ครับตะเพียนใหญ่ ตามหาต่อไป ตามหาปลานิลเราตามหาต่อไป ผมลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อ ถอนครับตอนนี้ถอน ต้องตัวเล็กครับผม ถอน <coughs> โดนครับโดนปลาอะไรไม่รู้ครับ โอ้ตะเพียนครับไม่ครับตะเพียน ใหญ่ครับผมตะเพียนใหญ่ ยกอย่างเดียวครับผม ใส่ดำครับดำได้ ใส่ใหญ่ครับ ใส่สวยครับตะเพียนใส่สวยเก็บ ลมก็จะไปอย่างเดียวเลยครับ ลมก็จะไปอย่างเดียวเลย ขอวาง เขี่ยลมก่อน ตึ๊บโดนครับ ตะเพียนครับผม ตะเพียนน้อย โอ้ยลมก็ ตลอดมัน ว้า ลมก็ไปทั่วเลยครับ เอาเข้าไป เดี๋ยวครับเคลียร์ลมมันครับ มันไม่ไปครับแต่มันงอไปทั่วครับ โดนครับโดนครับปลาอะไรไม่รู้ครับ โอ้ยตะเพียนครับผม ตะเพียนเหมือนเดิมครับผม ไหนปะ อึบอึบ เก็บครับผมเก็บ โดนครับโดน ตะเพียนครับตะเพียนมาอีกแล้ว มาแล้วครับตะเพียน เก็บเหมือนเดิม ครับผมก็ตอนนี้ก็สมควรเก็บเวลาแล้วครับก็เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวดูผลงานกันครับวันนี้ จะได้ปลาเยอะน้อยขนาดไหนครับผม วันนี้ก็เวลาชั่วโมงกว่าก็ ถือว่าได้กับข้าวเลยนะครับ ก็พอกับข้าวเลย มื้อหนึ่งเลยได้ปลานิลตัวหนึ่งไซส์4 นิ้ว ก็ประมาณนี้ครับหมายนี้ก็ ปลากินเรื่อยๆครับถ้ามีเวลาก็ ถือว่าใช้ได้ครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ ทักมาถามได้นะครับหมายนี้ ก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดติดตามด้วยครับคนบ้าเย่อฟิชชิ่งครับผมวันนี้ก็ลาแค่นี้ครับสวัสดีครับ